เป็นช่างเอง นักเลงพอ เมื่อวานนี้ไปซื้อข้าวสารมาจากตลาดไทย กระสอบปุ๋ยหนึ่งห้าสิบกิโล ระหว่างที่เอาลง เอารถเข็นมารองรับ โยนลงมาใส่ปั๊บ รถเข็นพลิก นะ ก็เลยเด้งไปตีท้ายกระบะ ก็เลยมีแผลเล็กน้อย ถ้าจะไป ให้ร้านมันซ่อมให้ก็ คงมีสองสามพัน ก็เลยจัดการเองซะ คือถอดออกมาแล้วก็ใช้ด้ามค้อนเคาะคืนมา สีไม่เป็นไรนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ เป็นช่างครับวันนี้เป็นช่าง ช่างใหญ่มาเองครับ ช่างเคาะครับ สำหรับขั้นตอนก็ เปิดฝากระบะลงมานะ ฝาท้าย แล้วก็แกะสกรูออก นะสกรูยึดที่เป็น เอ่อ ไลเนอร์เนาะ ที่เป็นตัว เคลือบ ฝาท้ายเนาะ แล้วก็ ถอดออกมา ยกแผ่นไลเนอร์ออก หลังจากนั้นก็เปิดฝาที่มันเป็น แผ่นโลหะ อันนี้อันนี้เป็น เป็น liner ก่อนนะ ยก liner ออกมาก่อน ก็จะได้เห็นว่าก็ยังไม่เห็นตรงที่จะต้องเคาะนะ มันจะต้องถอด อีกแผ่นหนึ่งที่เป็นแผ่นโลหะ มีสกรูอยู่ แปดตัวนะครับ ต้องถอดแผ่นนี้ออกมาก่อนถึงจะเห็นผนัง ที่จะต้องเคาะด้านในนะ อันนี้ก็เราซูมกล้องมาให้ดู นะครับ ไม่ได้เป็นช่างนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะ พอทำเองได้ เพราะมันเป็นรอยอยู่ บุ๋มบุ๋มบุ๋ม สามจุดนะครับ นะเป็นบุ๋มสามจุด สีไม่ได้เป็นไรหรอกสีมีตั้งแต่สีของ รถเข็นน่ะ มาติดไว้หน่อยหนึ่งครับ อันนี้ขั้นตอนค่อยๆถอดนะครับ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ สำหรับสกรูก็จะเป็น สกรู เป็นแปดแฉกนะครับ ต้องใช้ตัว L แปดแฉกนะครับ ไม่ใช่แบบสกรูตัว L หกเหลี่ยมนะครับ ถ้าถอดออกนะครับ เครื่องมือ ผมซื้อไว้ติดรถมีทุกอย่าง ครับค้อนก็อยู่ที่นี่แหละ แปดเหลี่ยม แปดแฉกก็อยู่ที่นี่แหละมีหมดนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นช่าง ด้วยความจำเป็นนะครับ ประหยัดเงิน ใช้เวลานิดนึง สกรูมันหลายตัวครับ เมื่อถอดสกรู ออกหมดทุกตัวแล้วนะฮะ อันนี้ตัวสุดท้ายนี่ยังเหลือตัวสุดท้ายอยู่ ถอดออกหมดทุกตัวก็สามารถยก แผ่นโลหะ ปิดท้ายออกมาแล้วก็ ส่องดู แผลที่ต้องเคาะคืนนะครับ แผ่นบางๆนี่ถอดออก จะมองเห็น ตรงที่มันเป็นรอยบุ๋มบุ๋มบุ๋ม แต่ก็นิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่สวยเนาะ เป็นรอยนะ ส่องดูข้างล่างก่อน แล้วก็คำดูกะระยะดู เอามือลูบๆคำๆดูก็จะเห็นนะ มันจะมีสัมผัสมืออยู่ นะครับ เพื่อจะเอา ด้ามค้อนน่ะ นะเคาะกระแทกออกไปให้มัน กลับไปคืนในตอนรอยที่มันเป็นบุ๋มๆเนาะ เอาไม้หน้าเรียบมารองพื้นนิดนึง นะครับ เพื่อเผื่อเคาะแรงไปหน่อยกว่ามันเลย เผื่อมันดุ้งออกไปเลยอีกนู่นลงไปอีกก็ยังไม่ดูไม่ดี ก็เลยใช้ไม้มาลองลองเคาะดูก่อน เมื่อเห็นเห็นจุดมันแล้ว เคาะตรงไหนก็เคาะตรงนั้นแหละ ก็เคาะไม่ต้องแรงมากเคาะพอที่มัน มันเด้งกลับก็พอให้มันรอยมันนิดนึง รอยบุบนิดนึง เอามือลูบลูบคำคำดูก็จะสัมผัสได้ ต่อไปใช้ ด้ามค้อนนะที่มันเป็นมียางหุ้มด้วยนะก็แทก ที่มันเป็นรอยข้างนอกเนี่ย เก็บภาพไปด้วยถ่ายไปด้วย เสียดายเมื่อวานไม่ได้เราทันระวังก็นึกว่ารถมันจะรับน้ำหนักแล้วมันจะไม่เป็นไร มันก็เลย ดีดขึ้นไปเลย นะครับตอนนี้เริ่มเริ่มเคาะนะครับ ก็ไม่กล้าเคาะแรงมาก ครับนะเคาะไปก็สังเกตดูรอยมันด้วยว่ามัน มันเด้งกลับไปอย่าง ใช้มือคำสัมผัสดูเพราะว่ามัน บางทีมองด้วยตาอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นรอยนิดเดียว เดี๋ยวเอาไม้ที่รองออกแล้วก็ตรวจดูอีกทีนึง เอาขยับ กลับมาเคาะอีกทีนึง อ่าพลิกมาดูแล้วดูเอามือสัมผัสดูว่า มันกลับมายัง มันก็กลับไปนะครับมันก็เด้งกลับมาได้แต่ว่า ยังไม่เรียบซะทีเดียว นะครับยังมีเห็นร่องรอยอยู่เล็กน้อย มาเคาะอีกที เพราะมันมีอยู่สาม รอยนะครับ รอยบุบเข้าไปมีสามรอยแต่ บุบนิดเดียว แต่ดูมันก็ไม่สวยดูมันก็เหมือนมีตำหนิเนาะ นี่รถไม่ได้เฉี่ยวชนอะไรก็ต้อง มาเคาะเอง เราจะได้ กลับมาดูแลสวยงามเหมือนเดิม หรือไม่ก็ใกล้เคียง สำหรับรถคันนี้ ปีหน้า มีแผนที่จะยกให้น้องชาย คิดว่านะ
มันเป็นเหลี่ยมอยู่นิดเดียวมันเมื่อวานนี่เอากระสอบข้าวสารลงแล้วมัน รถ รถเข็นมาเด้งตีกระแทกเป็นรอย นิดเดียวจะไปหาร้านอู่ปะทำสีมันก็จะแพงมันทำเอง
เดี๋ยวอู่ที่บ้านแพงเจ๊งเดียว
<laughs>
พอดีรถมันจะ หมดงวดพอดี เหลืออยู่ ปีเศษนะ สิบห้าสิบหกเดือน สำหรับงวดรถคันนี้ เมื่อเคาะเสร็จแล้วนะ ก็ทำการประกอบคืน แผ่นโลหะแล้วก็แผ่นไลเนอร์ ติดคืนดังเดิมนะครับเสร็จแล้วก็ เช็คดูรอยมันก็ใกล้เคียงกับความจริงนะ อาจจะไม่เป๊ะทีเดียวเหลือนิดหน่อยก็ก็ปล่อยมันเถอะครับ ถือว่าพลาดเมื่อวานนะถือว่าพลาด โอ้เราก็ลืมไปว่าน้ำหนักข้าวสารมันก็ประมาณห้าสิบกิโลมันก็ ไม่ได้เบาครับเวลาพลิกลงมาปั๊บกลิ้งลงมาเนี่ยกระแทกกับรถรถเข็นที่วางรองอยู่ข้างล่างเนี่ยมัน พลิก <laughs> หงายท้องเลย ลืมไปว่าสิ่งเหล่านี้มันพลาดได้ ก็ไม่ได้คิดอะไร รถเลยมีแผลเลย เสียดาย